มีคนเปิดแล้วกิ้งเอ้ากิ้งแบบนี้ ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา ระเบิดครั้งสุดท้ายใบให้หนึ่งทีด้วย Execute รัวๆไม่ประมูลครับปิดด่วน ปิดด่วนไปเลยเพราะเรารวยจ้าจะแบบว่าสะบั้นด้วย ไฮโดมัน มันเบียร์ตีเพื่อน อืมต้องเอาตัวนี้โอ้โหคาบอก CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel ที่เคยนะวันนี้เรามาอยู่กับมอทอสและคอนเทนต์วันนี้เราจะใส่ผ้าคลุมเขียวนะครับ อาจจะเอาเป็นแท้งออกสักชิ้นหนึ่งอ่าเพิ่ม damage เข้าไปเพราะว่า ulti เนี่ยกระโดดเป็นเวทนะครับ มีเผาเข้าไปอีกเออ นี่ fighter ก็ ไม่รู้ว่าจะชนตัวอะไรได้บ้างนะครับใน patch นี้มันก็จะมียีน่า แล้วก็ใบลงใบล่อนนะครับแต่ที่เจอเยอะที่สุด ถ้าแบบเขา first pick อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นยีน่านะครับ ช่วงแรกก็ทรงๆนะครับ เขาก็ไม่ค่อยเล่นกับเราแหละ เป็นทรงเป็นทรงอะ กระแทกให้หนึ่งทีเออโห นี่เป็นงานครับ ไม่โดนดาบของเรา ปากให้หนึ่งที จะเป็นการใบ้นะครับครั้งนี้เดี๋ยวผมขอลองอัพเป็น skill หนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆอัพ skill ไหนนำสองหรือหนึ่งครับ แล้วนี้ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้วย <laughs> ปกติอัพสองนะ แล้วหนึ่งก็จะได้ cooldown เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนมันติดมึนงงอ่ะ ติดใบนะครับเร็วขึ้น cooldown เราเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องถอยครับโอ้โหไม่ไม่ได้เลเวลสี่ด้วย ไม่น่าเลยว่ะน่าจะอยู่ในป้อมไปก่อน เอาเดี๋ยวมังกรเกิดพอดี เอาเอา Dark Slayer แบบนี้ครับให้เพื่อนตีนี่เลยเราดู buff ฟ้าให้เพื่อนนะครับ แต่ถ้าเขาเอาจริงผมก็สู้ไม่ไหวนะ นะตอนนี้เดินวนๆเฉยๆนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีคนเปิดแล้วกิ้งเอ้ากิ้งแบบนี้ ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา ระเบิดครั้งสุดท้ายใบให้หนึ่งทีด้วย Execute รัวๆไปแล้วครับหมดแล้วครับ อุ้ย เอาสุดเอ้าแล้วได้ครับลีน่าโป๊ครั้งสุดท้าย อันนี้เราก็จะมาออกรองเท้าเกราะก่อนนะครับแล้วก็เกราะไฟ รองเท้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับเจอยีน่าผมเปลี่ยนอยู่แล้วขี้เกียจติดลำ นี่ปกติเราจะให้
ป้อมเลนมังกรของเรา
คลิปหมาม่วงตีเพื่อเคลียร์เลนให้เขาจนก่อนนะครับยีน่าเออแต่เราเคลียร์ไปเลยมันเคลียร์ช้านะครับใส่ tank offlane โดดได้หนึ่งที jumping แหมไม่เล่น เอาแล้วเราได้อยู่ครับ เปลี่ยนดีกว่า มาในเรื่องของ passive มอตอสนะครับยืนก็ อยู่นอกระยะการโจมตีหรือหรือแบบเราไม่ได้สู้นะครับพูดอย่างนี้เราไม่ได้สู้ก็จะ heal เลือดให้ ก็ไม่ค่อยกลัวยีน่าเท่าไหร่ก็ซัดไปเลยครับเดี๋ยวเลือดเราก็ heal ให้ กูเจอคนเป็นงานมาไม่เงย วิ่งครับ เนี่ย skin นี้ก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เท่อยู่ อะไรของมูนมูนอะไรนี่แหละ อยากจะเอาเลยเกล ต้องกลับไปเคลียร์เลน
An ally has been defeated.
นั่นแน่ รู้ครับว่าเราจะกลับมาเคลียร์ creep เขาก็แบบว่าเออหยอกหยอกหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปกติไม่หยอกนะครับโอเค ไนท์เพลทกันยีน่าสักนิดหนึ่งนะครับพี่แกค่อนข้างเจ็บเดี๋ยวผมขึ้นคุมเขียวให้เลยแล้วกันต้นเกมแบบนี้เลยนะครับ ช่วยเพื่อน jumping โอ้โหแม่งกดติไว้ก่อนครับ หนีถอยเลย จริงอย่าไปเทสกัดเอ้ย เท skill ใส่ไฮโน่มากนะครับ จะเทก็ต่อเมื่อ burst จริงๆ ทีม burst damage นะครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โหแล้วตรงกลางเสียเหลี่ยมครับสี่ต่อสี่ เราไม่เคยเสียเหลี่ยมยีน่าอยู่แล้วเดินบนออกครับนี่คือรองเท้ากันซีซีอ่ามันจะได้ง่ายกับยีน่านะครับ แล้วก็ปากใบหนึ่งที ไม่ได้กับเราเลยเออน้อง ไม่กลับไม่กลับครับติดใบไปหนึ่งที
ถอย
เอานะเพื่อน แล้วมาแบบนี้จำสูตร เอ้า สวยครับ
Defeated.
แม่จะกลับก็ตายอ่ะมาจ้าวางผีไว้อยู่ครับ
ของเราถูกโจมตี
ผีโลกวิญญาณหลอนโอ้โหไม่ได้ยินคำนี้มาตั้งนาน
An enemy has been defeated.
คุมเขียวคุมเขียว อ่ะอันนี้ก็เราก็จะมี damage เวทใช่ไหมก็จะมีรากไม้นะครับพลังแฝงของเราเอ่อเกราะไฟ แล้วก็ในเรื่องของคุมเขียวจะมีสาม damage นะครับ มีป่าเรื่อยๆกูกูก็ถอยนะเพื่อน ถ้าป่าเรื่อยๆผมก็ถอยไปนานแล้ว โอเคเก็บพีแล้วก็กลับบนดีกว่าป้อมกลางไม่เหมือนจะแตกไปแล้ว แต่ได้ร่างคือมาสำหรับ ทีมของเรา หยอกหยอก แต่ติน่าจะเร็วกว่านี้น่าจะเล่นมันนะครับเมนมอตอสน่าจะเล่นกันมันนะ นี่ก็ยังทำผมจะทำคอนเทนต์ไม่หมดเลยจริงๆโดด ครึ่งหลอดเออ ดาบใส่ฟ้าเอ่ยผ้าคลุมเขียวที่เป็นไอเทมใหม่ อ่า สมุดเขียวอะไรเงี้ยเราแทงให้เพื่อนก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หมดแล้วนะแอนหมดแล้ว สูตรเขียวเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้เนาะใน patch นี้สนุกขึ้นนะ RoV ต้อง buff มาให้มันมีอะไรใหม่ๆได้ทำนะครับ แล้วเล่นสุดเลยระเบิดในจังหวะสุดท้าย เดี๋ยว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 โอ้โห มีคนเกรียนป้อมว่ะ แล้วมันเอาไปสอง tower เนี่ย มันคุ้มกว่านั้นน่ะ ปิดด่วน ช่วงนี้ไม่ประมูลครับปิดด่วน ปิดด่วนไปเลยเพราะเรารวยจ้า เราเล่นนะครับยังกินมาม่าอยู่เลย ปาได้ครับป้าคุมเขียว นี่ จริงๆอ๋อไอเทมนี้ เรามีผ้าคลุมนี่น่าจะเป็นสีเขียวด้วยนะครับสีเขียวสะท้อนนี่สวยเลย มับ โอ้โหเอ็กคิวแม่นๆอีกครับเอามารัด แน่นอน ไม่ทงไม่แทงอะไรครับวิกไม่เอา flicker ไม่เอานะครับ heal ไม่เอาระเบิด เอ็กซ์คิว เท่านั้น จะจะเข้ามาก็ช่วยเพื่อนไว้ก่อน นี่เราแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะเพื่อนๆเดินเดินเดี๋ยวก็ heal เดินเดี๋ยวก็ heal แล้วไม่ตายด้วย แทบไม่ต้องตัดคลิปเลย อย่าไปพูดมากเดี๋ยวมันตายครับ สวยจ้า เชิงให้เพื่อนก่อน แล้วเราขอกระโดดลองเล่นโอ้โหแม่งอมมา อืมผมว่าอยากให้อันติมันเร็วกว่านี้จริงๆน่าจะสนุกเลย โอ้โอ้โหโอ้โหทีม อ่าขึ้นก่อไฟเต็มเลยก็ได้นะครับ รอกบรวบเรากระโดดกบรวบกระโดดเอออันนี้ลดเกาะให้เรานะครับเราก็จะแบบว่าสะบั้นด้วย ไฮโดมัน มันเบียร์ตีเพื่อน อืมต้องเอาตัวนี้โอ้โหคาบอคาป้อม ไม่อยากเบิร์ดไฮโดเท่าไหร่มันเบียร์ตีนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่กระโดด fighter นะครับ ถ้าโดด carry พวก mage บางๆยังไงก็ร่วงนะครับ แต่ลง carry ไม่ได้เลย <laughs> carry มันยืนลึกมาก ทั้งเฟนิกหลบ skill อ๋อสอง สอง buff สอง buff เออกูก็ไม่รู้เรื่อง ยืนโง่ๆให้เพื่อนเลยครับ ยืนแบบปล่อยจอย พักมือกันนิดนึง แต่เนี้ยผมใส่ rune tank มาด้วยนะครับ rune tank ทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ใส่เวทมาเลยนะครับ ที่เห็นแรงๆนี่ผมไม่ได้ใส่ rune เวทมาเลยนะจ๊ะ เนี่ยเลือดก็บาร์โค้ดเออใส่ Golden Protect p r o w e มานะครับ ก็จะมี cooldown หกเปอร์เซ็นต์ วิ่งวิ่งใส่เลย โอ้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีการเวทนะครับไฮโน่ปลาเริ่มแรงแล้วนะจ๊ะ สองสามหอกนี่แรงจัดแล้วกระโดดไปครึ่งหลอด นี่แข็งนะ โดดทีเดียวครึ่งหลอดนี่ก็เอาเรื่องเลยครับ ยืนแท็กเพื่อน เราเคลียร์คีปช้าเออยืนแท็กเพื่อนไปเลย มีด้านบนเข้าอยู่นะครับหมาใหญ่เลยหนอนใหญ่ จึ๊บหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าวิห้าวิห้าวิ มีรากไม้อยู่ครับ ตอนถ้าจะเบิร์ดจริงๆก็ดูด้วยครับว่าพลังแฝงเราอยู่หรือเปล่านะตอนนี้เรามีครับเอาสไลด์ให้เห็นแบบนี้ สไลด์ให้เห็นแบบนี้ เอารวบสวย โอ้โห ความดีความชอบให้กบครับในจังหวะนี้ อ๋อพี่ล็อกเชียว บาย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  มันจัดนะแทบไม่ต้องกลับบ้านเลย โอเคชิลออฟ อืมไกอาดีกว่า ไฮโน่มันแรงแล้วนะครับ ไฮโน่เพื่อน แทงให้แทงให้แทงให้มีล็อกชิลสวยครับ ได้ป้อมด้วยครับในจังหวะนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
แต่ carry มันจะเกิดแล้วนะเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เสียวอยู่มา ไปดีกว่าครับโหขวา creep ก็ไม่เข้า เปิดพัดลม อันนี้พัดลมเบอร์ เบอร์แบบว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟไม่เบาจัด skill สองเราน่าจะแรงกว่านี้เนาะ เออคีคีปมันๆอะไรอย่างงี้ โอ้ยไม่ทันมั้งเนี่ย ต้องยอมเสีย buff ฟ้าไปครับ
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
มาขี่ creep lane พอได้อยู่ขี่ creep lane พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับโตโร่ที่ผมลงไปเมื่อวานนะ เออน่าจะเร็วกว่านะโตโร่ โตโร่น่าจะขี่ creep เร็วกว่านะครับ มาขึ้นไกอาเด้งเลือดกันนิดนึงครับการไฮโน่ไว้ด้วย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ปลาเหรอปลาเหรอโอ้โหเอาแค่นี้พอ เริ่มถึกเหมือนกันนะครับไฮโน่ ถ้าเราจะกระโดดก็มี carry เนี่ย ยืนลึกเลยครับเออ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
เกี่ยวหนึ่งไปแล้ว เอาแทงเข้ามาเช็คครับแต่ว่าตัวหลังมันเข้าไม่ได้เออนี่
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะ
ยืนลึกแจ๊ด ยืนไปเจอ เจ็บอยู่ เดี๋ยวเด็กเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ ปล่อยล่านะเพื่อน
เรียก Dark Slayer
สวยเดี๋ยวบนเราเคลียร์กันได้ โอ้ยเปลี่ยนตีมา ไฮโน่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  มันฟิกว่ะ มีล็อกชิล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้ดิก็ไหน ใส่สุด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  เออ ผมต้องกดล็อกชิลนะครับจังหวะสุดท้ายมันโดนป้อมตี เป็นยังไง มอตอสผ้าคลุมเขียว โอ้โหคอนเทนต์ยิสคอนเทนต์ แต่สังเกตดูนะครับตัวเราค่อนข้างที่จะบางอยู่ใน fight เข้าไม่ได้เหมือนกับเป็นแท้งธรรมชาติออกแท้งเยอะๆเลยนะครับแต่แลกมาด้วย damage ที่ดีขึ้นสำหรับ ulti เออมีทั้งเกาะไฟมีทั้งรากไม้และผ้าคลุมเขียวของเราครับพระเอก item ในวันนี้ ส่งดาวเวอร์ครับ ปั๊มดาวเฉยใครเจ้านี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมฝันดีครับ ฝันดีอะไรวะจะไม่รู้ตรงตอนเช้าหรือตอนเย็น